อ้ายเดินทางมาจากนาเมืองสารคาม เมืองที่มีสมญานามตะกะศิลาอีสาน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมอีทพิชาติตอขรรค์ชัยฟาร์มจังหวัดมหาสารคาม มีหลายคนสอบถามเข้ามาว่าห่างหายไปนานครับไม่ค่อยเห็นพี่ลงทาง YouTube ที่ห่างหายไปนานก็เพราะว่างานมันรัดตัวนะครับช่วงนี้ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะสำหรับ EP นี้มาพูดคุยกันสบายๆตอบคำถามของพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามาทาง YouTube นะครับบางทีผมก็ตอบไม่หมดเดี๋ยวจะมาตอบในคลิปนี้นะฮะโอเคอย่างเช่นคำถามแรกนะครับพี่ครับช่วยตอบหน่อย ไก่ผมมันถ่ายขนแล้วมันรังแกกัน จนทำให้ขนแตกหักนะครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือขนหลอดมันเสียนั่นเองง่ายๆครับถ้านักกีฬาของเรามีปัญหาเรื่องขน เราต้องรอธรรมชาตินะครับให้เขาขึ้นเองโดยธรรมชาตินำปล่อยเข้าฝูงให้เขาได้อยู่กับธรรมชาติมีหญ้าให้กินมีดินให้เขี่ยมีอาหารที่สมบูรณ์แบบ นะครับอย่าให้เขาขาดน้ำให้เขาอยู่กับธรรมชาติรอน้ำขนเขาขึ้นมาใหม่ ค่อยจับเข้ามาเลี้ยงนะครับหลายคนเนี่ยเห็นปีกหลอดแตกหรือว่าปีกไม่สมบูรณ์ปีกไม่สวยก็ทำการถอนหมดทั้งตัวนะครับซึ่งเป็นวิธีการที่ผิดสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นอาจจะมองว่าไม่ผิดแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันผิดธรรมชาติถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับขนดีที่สุดก็คือการรอให้เขาขึ้นโดยธรรมชาติ แล้วก็ดูแลดีๆนะครับอย่าให้เขารังแกกันในช่วงที่กำลังเป็นขนหลอดส่วนอาหารเสริมบำรุงเร่งขนอะไรพวกนี้นะครับมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับดีที่สุดก็คือการเลี้ยงดูแลโดยธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบแต่ถ้าในส่วนสาเหตุที่เกิดจากอุบัติเหตุอย่างเช่นเขาไล่รังแกกันทำให้ปีกตอนที่2หรือว่าตอนปลายเนี่ยนะครับขึ้นมาขัดปีกตอนแรกถ้ามันขัดนานๆมันก็สามารถทำให้เกิดโอกาสปีกช่องได้วิธีการนี้เราควรที่จะถอนชายด้านล่างออกนะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วเพื่อป้องกันปีกตอนที่2ขึ้นมาขัดปีกตอนที่1ทำให้เกิดสาเหตุของปีกช่องปีกหว่างได้อันนี้เราสามารถถอนแต่งตอนที่2ให้บางลงได้เพื่อให้เขาหุบไปในตอนที่1ให้มันกลายเป็นปีกที่ขึ้นโดยธรรมชาตินะครับคำถามต่อไปครับ Facebook พี่อันไหนจริงอันไหนปลอมแน่นะครับทำไมมีเยอะจังเลยตอนนี้ที่ผมนับได้นะครับเกือบ100เฟซแล้วนะครับที่มีชื่อคำว่าตอขรรค์ชัยฟาร์มแล้วก็ มีเป็นรูปผมเป็นหน้าโปรไฟล์เอาง่ายๆครับวิธีการสังเกตเฟซปลอมก็จะมีการลงขายไก่ทางเฟซนั่นเองง่ายๆนะครับตอขรรค์ชัยฟาร์มจริงไม่ได้ลงขายไก่ทางเฟซนะครับอันนี้บอกกับพี่น้องไว้ตรงๆและก็ที่สำคัญก็คือสังเกตที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 083-414-2471 นี่ก็คือเบอร์โทรฟาร์ม เบอร์เดียวเท่านั้นถ้าเราเห็นเบอร์นี้ไปแปะอยู่ในเฟซไหนนั่นก็แสดงว่าเป็นเฟซจริงถ้าเราเห็นเฟซไหนลงขายมีรูปมีคลิปนะครับตัวละ 1,500 2,500 3,500 ก็แสดงว่าเป็นเฟซปลอม เพราะว่าต.ขรรค์ชัยฟาร์มจริงๆเราไม่ได้ลงขายไก่ทางเฟซนะครับอันนี้ขออนุญาตแจ้งเตือนพี่น้องถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากระวังด้วยนะครับเฟซปลอมเยอะมากโทรมาหาผมก่อนเบอร์โทรเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ 083-414-2471 ครับคำถามต่อไปถ้าเราเอาง่อนมาผ่ากับก๋อยเราจะได้ในเรื่องของเบอร์แข้งเพิ่มขึ้นไหมครับต้องบอกตรงๆอย่างนี้นะครับง่อนเนี่ยมีหลายแบบมีทั้งแข้งดีมีทั้งแข้งสำลีก็มีเช่นกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเติมสายเลือดอะไรก็ตามให้เรามองที่รูปธรรมเป็นหลักอย่าจำแค่นามธรรมไม่ใช่จำแค่ว่าสายเลือดไซง่อนนั้นจะแข้งดีทุกตัวไม่ใช่นะครับ บางตัวก็ดีบางตัวก็ไม่ดีและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆในเรื่องของสไตล์เชิงของเขาต้องเป็นสไตล์ที่ไปในทางเดียวกันนะครับอย่างเช่นป่าก๋อยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะมุดมัดคาบโซโล่ใช่ไหมครับ ส่วนในเรื่องของไซง่อนเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะจะมีทั้งง่อนเดินได้ถอยได้มีทั้งง่อนประกบคุมบนมีทั้งง่อนหัวล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่สายตาของเราถ้าเราคัดเลือกไซง่อนที่ไปในทางเดียวกันกับแม่บล็อกป่าก๋อยของเรามันก็ออกมาดีแล้วก็ค้นหาในเรื่องของไซง่อนที่มีลักษณะโซโล่อาชีพนะครับแข้งดีๆเด็ดๆหน่อยลักษณะประกบคุมคาบโซโล่อะไรพวกนี้มาผสมกับป่าก๋อยเราก็จะได้ในเรื่องของเชิงสมัยใหม่ครบเครื่องนะครับเบอร์แข้งเกินร้อยหลักๆเลยก็คือการผสมให้เราดูที่รูปธรรมอย่าไปจำแค่นามธรรมว่าตัวนี้สายเลือดง่อนกี่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์ให้เราดูแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการจับคู่พัฒนามาอีกหนึ่งคำถามสอบถามผมเข้ามาว่าพี่ครับผมไม่มีง่อนนะครับมีก๋อยเอาผสมกับเชิงได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยไซง่อนกับสายพันธุ์เชิงหรือว่าสายพันธุ์ไทยก็มีสไตล์คล้ายๆกันนะครับในอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถนำก๋อยกับเชิงมาผสมกันได้ครับแค่เราจะไม่ได้ในเรื่องของโครงสร้างที่มันใหญ่มากเกินไปอย่างเช่นไซง่อนนะครับอาจจะไม่ได้ในเรื่องของผิวแค่นั้นเองส่วนในเรื่องของสไตล์ของเขาเชิงของเขาก็จะออกมาสไตล์คล้ายๆกันกับก๋อยง่อนการนำป่าก๋อยมาผสมเชิงไทยมันจะได้ในเรื่องของความเร็ว speed ขาไวมากกว่าก๋อยง่อนนะครับอันนี้คือตรงๆเลยแต่ในการนำป่าก๋อยมาผสมกับไซง่อนมันจะได้ในเรื่องของความหนักหน่วงนะครับ speed ขาอาจจะไม่ไวแต่จะได้ในเรื่องของความหนักหน่วงก๋อยผสมง่อนหรือก๋อยผสมเชิงก็จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันอยู่ในสไตล์เดียวกันถือว่านำมาพัฒนาร่วมกันได้และประสบความสำเร็จได้ง่ายครับโอเคครับมาตอบคำถามสุดท้ายนะครับน้องผู้หญิงสอบถามเข้ามาว่าพี่มีเฟซจริงไหมนะครับพี่มีเฟซจริงนะครับสามารถกดลิงก์ใต้ล่างคลิปตรงนี้ได้เดี๋ยวมันจะมีลิงก์เฟซขึ้นมาช่วงนี้เฟซปลอมมีเยอะมากนะครับวิธีการแยกง่ายๆนั่นก็คือเฟซปลอมจะไม่มีเบอร์โทร 0834142471 อยู่หน้าโปรไฟล์และเฟซปลอมจะลงขายมีรูปมีคลิปราคาถูกๆ 1,500 2,500 3,500 คัดผ่าน นะครับลงอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเพราะว่ามันจะไปดึงดูดเอาข้อมูลในกลุ่มไลน์ที่ผมลงแบ่งทางไลน์กลุ่มทุกวันนะครับมันก็จะไปแฝงตัวอยู่ในกลุ่มนั่นแหละนะครับเอาข้อมูลมาลงทาง Facebook เพราะฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่ไปเจอต.ขรรค์ชัยฟาร์มลงแบ่งลงขายใน Facebook นั่นแสดงว่าเป็นเฟซปลอมนะครับเฟซจริงมีนะครับสามารถกดลิงก์เข้าไปได้นะครับเฟซจริงของเราจะไม่ได้ลงขายไม่ได้ลงแบ่งนะครับลงแค่รูปหรือมีคลิปนิดหน่อยก็โดนแจ้งบล็อกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทางเฟซจริงเราจะลงแค่ข่าวสารข้อมูลในการจัดส่งนักกีฬาให้กับพี่น้องนะครับแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของลงเป็นข้อความแล้วส่วนคอมเมนต์นะครับก็จะมีคลิปมีรูปลูกเพาะลูกฟักของฟาร์มเราให้กับพี่น้องได้ชมกันทาง Facebook แต่ไม่ได้ลงขายตรงๆนะครับลงเป็นรูปภาพลงเป็นคลิปโพสต์ลงแล้วก็ลงราคาเลยแบบนั้นเราไม่ได้ลงนะครับหรือใครที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถโทรเข้ามาหาผมได้ที่เบอร์โทร 083-414-2471 นะครับเบอร์ 1 เบอร์เดียวเท่านั้นและก็สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้เข้ามาพูดคุยกันนะครับอยากเข้ากลุ่มหรือว่าอยากไปเจอเฟซจริงเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ให้กับพี่น้องนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะไม่มีเรื่องราวมาคุยกันใน EP หน้ามันจะยาวเกินไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ